วันนี้น้องอิ่มทำอะไรคะ
โมบาย
โมบายโมบายจากอะไร
หอยที่ระบายไว้เมื่อวานค่ะ
จากหอย จากหอยใช่ไหมโอ้โห อันนี้หอยที่ระบายแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ ค่ะ
นี่ อันนี้คือถือให้ป๊าป๊าดูหน่อย
อันนี้ของป๊าป๊า
อืม แล้วของน้องอ่ะของน้องมาโชว์หน่อยสิ
ของน้อง ของน้องอันที่น้องมัดไว้
อืม
ก็
ถ้าเสร็จแล้ว ให้ดูหน่อยนะคะ
ค่ะ